ก็
Teleport ไปไหนอะ
รอ
teleport ไปไหน
อันนี้เกมอะไรวะเนี่ย
ตอนจะเล่นด้วยครับเล่นฝากตามตอนไปเลยครับเขาไม่เป็น
เฮ้ยมันได้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันได้ทำอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน
อันนี้คืออะไร เอาไม่รู้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อ๋อโอเคโอเค
โอเค เกมอะไรวะ
โอ้ยช่วงตกใจ
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่าน เข้าสู่เกม สควิดเกม เกมกุ้ง
นี่เสียงใครอ่ะเสียงคนพากย์เหรอ
ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุกรรม น่าจะเสียงเกมพี่ อุ้ย เอาว่ะน่าจะ
เฮ้ย
A I O U พี่เกมหยุดเกมเดินอะ ฟังสัญญาดีๆนะ
เอ้ยโกโกวา
ฟังสัญญาได้ดี
โกโกวา
ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
นิ่งไว้ นิ่งไว้
<laughs> รอพี่อยู่ข้างๆผมพี่อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยกูตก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 
ฮะ ไปไหน
ขึ้นแล้ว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 
พี่มานี่พี่มานี่พี่อยู่ไหนเนี่ยนี่เนี่ย
ไหนมึงอยู่ไหน
ไปเดินวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งอยู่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 
หยุด อย่าขยับ นิ่งไว้เฮ้ย
นิ่งไว้
ใครผลักกูวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง ไป
หยุดอย่าขยับ
ไอ้เหี้ยตายมีคนตาย
นิ่ง เอามือปิดปากไว้ อย่าให้มันเห็นการเคลื่อนไหวของเราวิ่ง
วิ่ง
หยุด
เฮ้ยมีคนตาย้
นิ่งไว
เอ้ย
อย่าขยับ
กูรอด
วิ่ง
วิ่ง
พี่วิ่ง
ไป
นิ่ง
ตาย
คนตัวใหญ่หลบอยู่หลังตัวคนตัวเล็กวิ่ง
รอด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 
เก่งมากเก่งมาก
วู้ วู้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 เหี้ยอะไรวะสนุกว่ะ สนุกว่ะ ไอ้เหี้ยสนุกว่ะ เฮ้ยต่อเหรอ
อุ้ย เราเกือบตายอ่ะ
อุ้ยเรารอดได้อ่ะซอเราเก่งมากเลยอ่ะนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่ง
เรารอดมาได้ยังไงอ่ะ
นิ่งอ๋อไม่พูดว่านิ่งไวเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
ฮะใครหมายถึงใครพูด
ไอคนตัวละครพูดกันนิ่งไว
ไม่ใช่ มันพูดว่ากินลาย
อ๋อกินอะไรเหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไร
สีเขียวอะอะไรนิ่งวะ
เอาตังค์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  เอาตังค์
นิ่งวาย
พูดว่านิ่งไวไงเอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์ ใครขำอ่ะ
จะหลุดเลยนิ่งวาย
มึงขำอะไรกันแบบนั้นอ่ะก็มึงพูดว่านิ่งไว้
ไม่มันมึงมากินอะไร
โอ้ย ไอซอเกมนี้เกมอะไร
อันนี้ เกมที่สอง
ชื่อว่าอะไร ใครภาควะ
เฮ้ยเกมไอ้แกะรูปน้ำตาลพี่เลือกเอาอันสองเอาอันสองรูปสามเหลี่ยมง่ายสุดรูปสามเหลี่ยมง่ายสุด
เออเรื่องแล้วสามเหลี่ยม
ผมได้รูปสามเหลี่ยมผมได้รูปสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วไงต่อล่ะ
เดี๋ยวต้องค่อยๆแงะนะต้องแกะพี่
อ้าวแล้วกูเป็นไรกูนอนทำไมอ่ะ
ไม่รอเดี๋ยวรอมันจะให้แกะใจเย็นนะฟังให้ดี
ให้แกะเหรอ
ใช่ ค่อยๆแกะนะค่อยๆกดเอาเข็มเข้าไปกดคลิกซ้ายตรงรูแล้วค่อยๆลากแบบช้าๆ
กด
ใจเย็นๆ อย่าให้แตก
กูแกะอยู่ อ๋อไล่ไปสามเหลี่ยมเหรอ
อย่าให้แตกรู
กูรู้แล้วอีเหี้ยกูยั้งอยู่
ปสามเหลี่ยมง่ายสุด
อ๋อ โอ้ย
รูปสามเหลี่ยม
เข็มเลยอ่ะซอ
อย่าให้แตก สมาธิ โอ้
โอ้
ได้แล้ว
โอ้
ฉันผ่านแล้วเปาคุง
รอก่อน ซอกูจะโดนกูจะโดนกูจะโดนหรือเปล่า
ไหน
โอ้โอ้กูเริ่มจะแตกมันจะแตกซอ
รอดไหม
โอ้ยกูได้กูได้
สวย yes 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 เก่งมากเก่งมาก
yes yes โอ้
นี่คือครั้งแรกของพวกเรา
โอ้
โอ้
ตายสิเกมเหี้ยอะไรเนี่ยมันชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเกมมันจริง
<laughs> ชอบใจแล้วน่ะ
เอ้ย สนุกสนุก
นิ่งไว้
โอ้นิ่งไว เฮ็ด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 ขอยัดจอยได้คนนางงามเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ้ยสนุกว่ะ สนุกว่ะ
สนุกไหม
เอาละสสคุง
ไอ้เหี้ยเกมบล็อกเหลี่ยม
เราเดินทางมาถึงด่านที่2กันแล้วสสคุง
และนี่จะเป็นเกมที่ 3เกมถัดไป
เรารอดออกมา อือหือ
เงินราง
เกมนี้มีชื่อว่าอะไร
วัลตอนนี้ทั้งหมด
สสคุง
1,200,000 วอน
วอนนี่คือชนะแล้วเหรอ
ตอนนี้ ไม่ใช่
อ๋อ
วอนนี่มันสกุลเงิน
อ๋อโอเค
สวัสดีผู้เล่นทุกท่านตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่19คน
เอาละ
ขอให้ท่านโชคดีกับเกมถัดไป
ไม่มีคนพากย์ด้วยเหรอวะ
มันมี
ใครพากย์วะไอ้เหี้ย
แม่งเป็นภาคไทยด้วยทำโคตรถึงเลย อันนี้เกมอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอดู
ต่อไปเกมอะไรอ่ะ
อุ้ย
ม้าอะไรอ่ะ
เอ๊ะหมาหมุนหมาหมุนถ้ามันบอกว่าให้เข้าห้องกี่คนเราต้องวิ่งเข้าห้องนั้นตามจำนวน
อะไรวะไม่เข้าใจ
ถ้าสมมติมันบอกว่า2คนพี่กับผมต้องเข้าห้องเดียวกันเข้าใจไหม
มันร้องเพลงดังที่พาย
เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจอะไรนะ
เดี๋ยวรอดู
อะไรนะ
วิ่งเข้าห้องอ่ะรอวิ่งเข้าห้องตามจำนวนที่มันบอก ฟังให้ดีนะ พี่อยู่ไหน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 
นี่อยู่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 นี่นี่
อ่ะอยู่กับผมไว้อยู่กับผมไว้อยู่กับผมไว้วิ่งตามผมนะพี่วิ่งตามผมนะ
เสียงมันดังอะดิกูตามมึงนะกูตามมึงนะ
เออ
เออกูตามมึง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  เฮ้ยดับแล้วไฟดับไฟดับ
สองคนพี่มานี่มานี่วิ่งตามผมมา รอดเรารอด
ล็อกยัง
เก่งมากล็อกแล้ว
เก่งมากเก่งมากสวยสวยสวย
ล็อกแล้ว
โอ้
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
โอ้ยรอสิ
โอ้ย
ไอซออยู่ไหนไอซอ
อยู่นี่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 
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก ไหนวะมันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
นี่ข้างหลัง
เอออยู่นี่นี่เออเอาดิเอาดิเอาดิเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมายังคนดูมายัง
ดับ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 กี่คนอะ
สาม
สี่
พี่มา
กี่คนนึงอะแล้วอีกคนนึงอะอีกคนนึงอะ
เฮ้ย เฮ้ยห้องไหนวะห้องไหนวะพี่ห้องนี้ห้องนี้พี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เข้ามาดิควายเข้ามาดิ
ห้องนี้
รอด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 
เยี่ยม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 
เยี่ยมสวยสวยสวยจัดสวยจัดสวยจัด
ไม่เป็นไรอ่ะได้ปะคนดู กลับมายัง
เสียงเพลงมันดังจังวะ
ลดได้
รถยังไงอะรถยังไงอะ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยลดเดี๋ยวค่อยลด
เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวขึ้นรถ มีอีกรอบนึงนะอีกรอบนึงนะ
ชื่อนี่คือรอบนี้ผมคิดว่าน่า
so
จะ4ไม่ก็5คน
to say
พี่อยู่ข้างผมไว้พี่อยู่ข้างผมไว้
กี่คนนะกี่คนนะกี่คนนะ
ไม่ 4ก็5ผมว่า
เหรอโอ้ยดับแล้ว
ฟัง สองสองสองพี่เหมือนเดิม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 พี่หาห้อง
ทู เหมือนเดิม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 กูหาไม่เจอกูอยู่ไหนอะกูหาไม่เจอ
พี่หาห้องพี่หาห้อง พี่เปาพี่เปาไม่ กูตายพี่เปาออกมา
กูหาไม่เจอ
เฮ้ยรอด รอดอยู่รอดอยู่รอด
รอดมารอดมารอดมา
รอดพี่
โอ้ยสวยสวยกูเกือบไม่ตาย
อู้ ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตไว้อะใครอะ
เออ
ผมเกือบตาย
ใครอะใครอะ
โอ้ผมเกือบตายผมเกือบไม่ทันดีนะมันเข้ามาห้องผม โอ้ Let's go สครับ พี่รอดใช่ไหมพี่รอดใช่ไหม
รอดรอดรอด
สวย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 
เกือบตาย
เฮ้ยไม่มีใครตายเหรอด่านเนี้ย
เฮ้ยสนุกว่ะเกมเหี้ยอะไรวะสนุกชิบหาย
ไม่มีใครตายเลยพี่เมื่อกี้
เฮ้ยกูมา stream อันนี้ดีกว่ากูชอบ Roblox จัด
เราจะเล่น Roblox ตลอดไปแล้วนานเทิน
ได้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 กูเอา เกมต่อไปเกมต่อไป
เกมที่4ด้วยเหรอ
เกมที่สี่เนี่ย
เฮ้ยด่านกระจกพี่กระจกไอ้กระจกล่องหนนะไอ้กระจกแตกอะ
เกมอะไร กระจกคืออะไร
ก็
โอ้ย โอ้ย
ต้อง ฟังผมนะ
เออ
เราจะรอให้คนโดดไปก่อนเราจะไม่โดดก่อนเพราะว่าถ้าโดดก่อนเสียเปรียบมันจะมีกระจกที่มันเป็นกระจกปลอมและกระจกจริง
โอเค เออใช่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 
โอเคเอาขวาขวาเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ
เอาโดดเลยไหมโดดเลยไหมโดดเลยไหม
โดดเลยก็ได้
มึงโดดเลยมึงโดดก่อนดิมึงโดดก่อนดิมึงก็โดดก่อนดิ
ขวา
โอเคโดดละ
ระวังนะ
อ่ะต่อไปอ่ะ
รอพี่รอมันโดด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 
รอไปก่อนรอก่อนรอก่อนรอ เฮ้ยมันยิงไล่มันยิงไล่ไปดิไปดิ ไปดิให้ไปก่อนดิไปดิ
ไม่มีใครกล้าโดดไม่มีใครกล้าโดดเดี๋ยวรอมันโดดก่อน
ไปดิมึงไปดิ ไม่จะยิงกันไปวะ
ไม่มีใครโดดเลยมันเหลือเวลา3 นาทีเนี่ย
กูไปก่อนไหม
อย่าพี่เปาพี่เปาอย่าพี่ไม่เอาเดี๋ยวพี่ตาย
มึงก็ไปดิมีคนไปดิไปได้ไปวะ
ไม่เอามันไม่มีใครไปเลย
เอ้ยมันจะยิงกันไปวะ
ไอ้เหี้ยอย่าเห็นแก่ตัวกันสิ มันไม่ไปเลย
โอ้ย ขวากูไปนะกูไปขวานะกู
พี่เอาจริงเหรอ
เออไป
ลองดูพี่ เฮ้ยสวยสวยพี่เปาสวยสวยสวย
เอาไง
อ้าว
เอาไง
ใจเย็นรอไม่ให้คนอื่นให้คนอื่นให้คนอื่นไปบ้างให้คนอื่นไปบ้าง ไอ้ขี้ยมันเหลือ2 นาที
เออว่ะต้องไปแล้วว่ะกูว่า
ไม่พี่อย่าพี่ไม่เอาเสียเปรียบเสียเปรียบ
ซ้ายไหม
เพื่อนมีคนบอกซ้ายแต่ไม่มีใครโดด ให้ผมโดดไหมผมโดดให้ไหมเอาอย่างเงี้ย
มึงโดดมึงโดด
โอเคผมหน่วยกล้าตายเอง
เออโอเค
สวยสวยมา
โอเค ตรงหน้าไหมตรง
ผมว่านะเฮ้ยขวาขวาขวาปะ เอาไอ้มันหลอก
เฮ้ยเหี้ยมันหลอกกูไอ้สัตว์
อ๋อมันเป็นผู้คุมมันโดดกระจกไหนก็ได้
ไอ้ชุดแดงมันชาติบาทจริงๆแล้วมันหลอกกูไอ้ควาย เหี้ย
โอ้แล้วพี่ก็รีบเลยเนาะ
โอ้แล้วไงต่อ
พี่กดดูได้ดูอยู่ปะ
ดูอยู่ดูอยู่
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยมันเป็นครูมันไปไหนก็ได้อ่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเคไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจะเอาเงินรางวัลไปฝากพี่เอง
กูเติมได้ไหมเนี่ยกูอยากเติมอ่ะ
ไกลละไกลละครึ่งทางแล้วพี่ครึ่งทางแล้ว
พี่อะไรวะเนี่ยต้องเติมเงิน
ไม่มีใครไปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย1 นาทีครึ่งไปดิ
เฮ้ยกูจะเติมเงิน
ไปดิ มึงไม่ไปกูก็ไม่ไปโอ้ยสวยสวยน้อง สวยมากไอ้หนู สายไหม
เฮ้ยผมต้องเปลี่ยนพี่ต้องเปลี่ยนจอ
อุ้ย เอาโง่อีก สวยซ้าย จะถึงแล้วจะถึงแล้วเหลือ4 คน พี่ผมเป็น1 ใน 4แล้วพี่
แป๊บนึงนี่ควาย
เฮ้ยขวา สวย
ไปเครดิตกูไปไหนวะ ไปเครดิต ซอรอด้วยซอ
เออเดี๋ยวผมรออยู่
มันต้องการกี่ point วะ500 point เหรอ
จะเติมซื้อเกิดเหรอ
เออดินึงดิ
เฮ้ยในซีรีส์มันไม่มีฟื้นนะ
ใช่เหรอ
เออ
รอไหม
ไม่ซื้อก็ได้ซื้อเติมอะไรก็ได้จะได้ไม่เปื่อยจะได้ไม่เหงา
ไข่แม่งกี่เหี้ย
40 วิอ่ะ สวย อีก4 บล็อกอีก4 บล็อก30 วิไอ้เหี้ยไม่มีเวลาแล้ว
รอกูก่อนรอกูก่อนรอกูก่อนกูกำลังมา
30 วิ
กูเติมละ เฮ้ยมันเช็คอะไรนักหนาวะ
เฮ้ย20 วิไปดิไป
มันเติมยังไงเติม
ไอ้ยี่มันไม่มีใครไป สวย เฮ้ยโอ้โหควายโดดฟาด
เล่นใหม่เล่นใหม่ งั้นยังไม่ต้อง